สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Identity Fraud นะครับผมนะ เฮ้ยเสียงเกมดังไปปะ เออประมาณนี้แล้วกัน นะครับมาเราเริ่มกันเลยนะครับนี่คือเกมผีนะครับ และผมก็เคยเล่นมาเมื่อ สามปีที่แล้วนะเออก็ไม่ได้แตะอีกเลยเฮ้ยเหี้ยเสร็จกูตกใจหมดเลย อะไรเนี่ย ตัวเป็นผู้หญิงแต่หน้าเป็นผู้ชาย มันเกิดอีหยังขึ้นกันเนี่ย เราไปกันดีกว่านะครับ ก็ปล่อยมันทำหน้าเก๊ะ เฮ้ยอะไรผ่านหน้าไปเมื่อกี้ สงสัยร้อนนะครับไม่น่ามีอะไร แล้วหมาแม่งเห่าทำไมวะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น กับการอัดคลิปของกูเนี่ย ทำไมกูไม่อัดคลิปแล้วมึงไม่เห่าแล้วกูอัดคลิปมึงเห่ามันเกิดอีหยังขึ้นกันเนี่ยเอ้ยคุณผู้หญิงคุณตามผมเอ้ย ใช้เรียกว่าอะไรดีเนี่ย เฮ้ยไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยคุณผู้หญิงอะไร อะไรอยู่ข้างหลังคุณอะฮะอะไรไม่มีอะไรนะ เราไปกันดีกว่านะ ไป โอ้ยเย้ยอยู่ดีๆแม่งก็วิ่งมาอะไรวะ นั่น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 อะไรวะ มึงเป็นบ้าอะไรวะเนี่ยฮะ มึงเป็นอะไรฮะมึงเป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไรเป็นอะไรฮะเป็นอะไรมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนเฮ้ย คุณผู้หญิงตามมา เราอยู่เป็นเพื่อนกันนะห้ามแยกจากกันนะถ้ามึงแยกกูจะโกรธมึงมากเลย เพราะว่าเกมนี้มัน <laughs> ผีสปีดอีเหี้ย มึงเป็นคุณยายสปีดหรือไงวะ โอ้โหแม่งวิ่งเล่น แต่มันไม่ ไม่ฆ่ากูอ่ะเออดีดีดีปล่อยมันวิ่งไป นะเออวิ่ง <laughs> วิ่งแข่งใครเว้ย คนหรือผีวะเนี่ย สวัสดีครับคุณคือใครครับ อ่าแล้วไม่มีหน้าด้วยอ่ายังไง อ่า เออเต้นอยู่นั่นนะเออ แล้วถือหมอนข้างมาด้วยโอ้โหกลัวขนาดนั้นเลยเหรอเพ่ เออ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 มันทำอะไรเนี่ยเฮ้ยคุณดูสิมันทำอะไรเนี่ยโอ้โหหนีแล้วหนีแล้วโอ้ อะไรวะแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยวะ โอเคครับและตอนนี้ผมก็เจอเพื่อนคนใหม่นะครับ ว่าแต่เธอชื่ออะไร อ๋อฉันชื่อแนนอะแล้วนายชื่ออะไร ไฟดับเองเหรอแนน เออ งั้นมาทางนี้ ไป ตามฉันมา เออฉันฉันลืมบอกชื่อฉันเลยฉันชื่อซอนะ โอเคยินดีที่ได้รู้จักนะซอ แล้วถ้านายออกไปได้นายจะทำอะไรอ่ะ ฉันก็คงจะกลับบ้านแหละ แล้วเธอ ก็ ก็กลับบ้านเหมือนกันอ่ะ ฉันคิดถึงแม่มากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าฉันว้ามาที่นี่ได้ไงอ่ะ คิดถึงแม่มาก เออฉันก็คิดเหมือนกัน
ไปรีบไปกัน ข้างหน้าเป็นประตูทางออก เราไปกันเลยแดน ไปกันเลย ไป เฮ้ยมันเป็นเฮียอะไรเนี่ย เปิดเลย เอามันยังเปิดไม่ได้อ่ะแนน ก็ รอไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย เธอเห็นอะไรบ้างเมื่อกี้ อืมไม่เห็นนะฉันสายตาสั้นอ่ะ เออ ก็ว่างั้นแหละ เฮ้ย เออ แล้วกูรอดไงเนี่ยเอ้ย ไอเวนแล้วทางตันรอดไง อ้าว แล้วมาเกิดตรงนี้ครับ <laughs> แล้วร่างกูไล่อีแนนไปแล้ว เราเดินไปดูครับระหว่างที่ประตูมันยังไม่เปิดนะ เอ้ย อ้าวไม่ใช่แนนแล้วอีแนนตายแล้วอีแนนตายแล้วเฮ้ย เยี่ยมเร็วอย่างวะไอสัตว์กูไปแล้ว มึงเร็วอย่างวะมึงเร็วอย่างวะเนี่ย โคตรเร็วเลยเยี่ยโคตรเร็วเลยไอสัตว์นี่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 อย่าอย่าทางตันอย่าตันใส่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  นี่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 โอ้ยอย่าหันไปมองอย่าหันไปมองกูไม่มองแล้วกูไม่มองแล้วกูจะไม่ตันแล้วกูจะไม่ตันแล้ว กูเห็นแขนว่าเมื่อกี้เหี้ยเหี้ยนี่ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยจะตันไหมเนี่ยจะตันไหมเนี่ยเหี้ยอย่าตันนะเว้ยอย่าตันนะเว้ย มันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว แล้วทางตันมึงอย่าเพิ่งมามึงอย่าเพิ่งมา โอ้ยแนนมึงไล่กูไหมวะ โอ้ย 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 เดินไปแล้วมาเดินไปแล้ว โอเคโอเค โอเค ชิดขวาไปชิดขวาไป ชิดขวา โอ้ย โอ้ย อีแนนมึงไล่กูไหมเนี่ยเอ้ย เกือบตายทุกคน แล้วคือกูวิ่งมามั่วซั่วมั่วเรื่อยไป หาทางออกไม่เจอละ ลืมละ เวนตะไลโอเคไม่ใช่ทางนี้
A few moments later.
โอ้โหแล้วคือกูหลงแล้วไงเฮ้ย เฮ้ยเอาอีกแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเอ้ยเด้อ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 นี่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 อ่าวิ่งถอยหลังวิ่งถอยหลังอ่า ก็บ้าแล้วไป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 ซ้าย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 เลี้ยวซ้ายเอ้ยซ้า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 ยไม่ได้ซ้ายไม่ได้โอ้โห ยใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นอีโลนอีโลนอีโลนซ่าอีโลนซ่าใจเย็นอีโลนซ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าอย่าค่อยๆพูดกันค่อยๆคุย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 ไอ้คุยไอ้คุยหนีหนี เฮ้ย ไล่ไม่หยุดเลยโอ้ เอายังไล่อยู่ยังไล่อยู่ยังไล่อยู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 ่กูไม่น่าหยุดเลยไปไปไปภาวนาอย่าทางตันสาธุเก้าเก้าสาธุเก้าเก้าสาธุเก้าเก้ามึงอย่าตันนะมึงอย่าตันนะมึงอย่าตันนะโอเคมันหยุดแล้วมันหยุดแล้วมันหยุดไล่แล้ว เออวิ่งหนีไปอีโลนซ่าอีเหี้ย เฮ้ยอีโลนซ่าเอ้ย เกือบตายกูดีนะมันวิ่งวิ่งไม่เร็วเท่าอีแนนอะอีแนนแม่งเร็วจัด แล้วกูหลงไปแล้วไง ไม่เจอทางออกตรงนั้นละ อยากกลับบ้านแล้ว อย่าอย่าไล่ผมเลย หิวข้าวแล้ว ทางแยก ไปขวาเจอเพื่อนเว้ยเพื่อนสวัสดี ทุกคนรอฉันด้วยสิ เฮ้ยมึงไม่รอปะ รอดิรอดิเออดีมากดีมากดีมากแล้วกูพาเพื่อนมาด้วยนะเว้ยฮ่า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 ไอ้เหี้ยดำนั่นไง โอ้กูก็ดำนี่หว่า โอเคยินดีด้วย มึงเจอเพื่อนละอีดำ คือเหี้ยอะไรวะเอ้ย ดำเจอดำ ตลกดีแล้วมัน มึงอย่าหันหน้ามาดิเหี้ยดำ แล้วทำไมมึงถึงดำเนี่ยดำ เฮ้ยมึงเลือกเลือกเรียกดีๆก็ได้นะกูไม่ได้ชื่อดำนะเออ มันเดินตรงอย่างเมื่อกี้ อ้าวสวัสดีเพื่อน คนประเทศไหนนะ เฮ้ยประเทศไทยเฮ้ยเฮ้ยประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย แล้วมึงร้องไหมวะเนี่ยอ๋อผมร้องเพราะว่าผมคือคนไทยไงล่ะไม่ใช่คนเขมรคนพม่าคนสวีเดนคนฝรั่งอะไรนะ แล้วมึงจะพูดทำไมล่ะ ไอโอเค เราเจอคนไทยครับส่วนพวกที่เหลือพวก ต่างด้าวนะนิโกนิโกเออไอ้นี่นิโกนี่คนไทยนะครับ ไปไปไปเดินไปไหนกูไม่รู้แต่ตอนนี้กูอยากกลับบ้านกูอยากนอนกูอยากกินข้าวไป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 ไหนกูไม่รู้กูอยากกินข้าวกูอยากนอนแล้วมึงเดินตรงอย่างไร ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอ่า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 โบกมือบ๊ายบายใครจะโดนเอ่ยใครจะโดน อย่านะ จ้า แล้วกูโดนไงเว้ย โอ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูกลับมาใหม่
Oh my God!
เดี๋ยวกูกลับมาใหม่ เดี๋ยวกูกลับมาใหม่ โอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเป็นไงกันบ้างครับสนุกไหมครับ ก็ ผมบอกไว้เลยนะ เล่นยังไงก็ไม่ผ่านนะครับผมเนี่ย ก็เอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกันนะครับพอหอมปากหอมคอพอนะ ก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ